ไปโรงเรียนอะพี่ชูกันลูก หอมแก้มก่อน ไปบ๊ายบาย หมอกเยอะมากเลยค่ะบ๊ายบาย Lyne อันนี้ค่ะทางเข้าโรงเรียน บ๊ายบาย ดูอากาศตอนเช้านะคะ หมอกควันลงเต็มเลยอันนี้เป็นหมอกนะคะ หมอกเต็มเลย Lyne รอหมามาด้วยค่ะ Lyne เริ่มหนาวแล้วนะคะดูหมอกค่ะมองไม่เห็นอะไรเลย อากาศเย็นมาก เด็กไปโรงเรียนกำลังจะส่งลูกไปโรงเรียนค่ะตอนเช้า หมอกเยอะมาก อันนี้ถ่ายให้ดูนะคะหมอกมองไม่เห็นเลย หมอกเยอะหมอกลงอากาศก็เย็นเย็น เวลาจะให้ถ่ายก็ไม่ยอมถ่าย อะไรเลยเลย go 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 อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะหนาวหนาว เร็วเร็วรีบกลับ ดูเด็กนี่ โอ้ยระวังรถระวังรถไป ทางนี้ โอ้ยถ่ายอะไรไม่ได้เลยมาถ่ายบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้อากาศหนาวมาก หนาวมากๆเลยค่ะ เริ่มหนาวหนาวเร็วมากเลยมาเร็ว Lyne เร็วกลับบ้าน มารับ Lyne มารับ Lyne กลับบ้านไปกินข้าว <laughs> วิ่งไปวิ่งมา ถ่ายหรอกจะให้เป็นนางเอกจะให้เป็นนางแบบประจำช่องซะหน่อย <laughs> ตอนนี้ก็หนาวมากเลยนะคะ อากาศเย็นเย็นตอนเช้านี่ประมาณเจ็ดองศาหก หกองศาก็มีค่ะ แต่บางทีก็ตอนกลางวันก็ประมาณสิบแปดองศาบ่ายๆถ้าวันไหนฝนตกก็จะ โอ้ยรถเสียงดังค่ะเนาะ อันนี้คืออะไรคะ ไปเดิน ถ้าบ่อยากถ่ายกันย่าง
ดูดู
ดูดูโอ้เด็กเล่นการ์ดค่ะชอบเด็กเล่นการ์ด อันนี้ก็จะเป็นทางเดินระหว่างที่ออยจะไปกลับบ้านนะคะ ไปย่างกันน่ะ ย่าง เบื่อเด็ก จะให้ถ่าย จะให้ถ่ายคลิปวิดีโออะไรก็ไม่ช่วยสักอย่าง ก็เลยไม่มีอะไรจะถ่ายคลิปลงเลยค่ะ <laughs> ไปไปไปลงลงไปเดินเดิน ข้าอยากตะลูกอยู่นี่แหละ ส่งลูกเสร็จก็เดินกลับบ้านนะคะ แต่ว่า อุ้ยหมอกหนามากค่ะ ปกตินี่จะมองเห็นวิวดีกว่านี้นะ บ๊ายบายค่ะ